หมานแล้วครับหมานแล้ว <laughs> เนี่ยครับ ยก ใช่ละ นานครับ ยกขึ้นค้างแป๊บ
เอ๊ะ บ่ออก
<laughs> ออกยากแท้ นั่นครับ
อืม
พอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับเนาะ
นี่แหละ
โอ้ แต่ก็มาบักไก่นะ <laughs> มื้อนี้บ่ปานใดเพิ่นว่าแต่ก็พอได้อยากได้กินอยู่
โอ้แล้วเช้าแล้วแลงอยู่
พอได้กิน อันยกขึ้นให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำแหน่ได้หลายปานใดล่ะ โอ้นั่นครับพอแล้วแรงอยู่นะครับนะแล้วเช้าแล้วแรงอยู่นะครับ ที่แนมเห็นเขียวๆเนี่ยเป็นหญ้าอยู่กลางน้ำเด้อครับเด้อบ่แม่นหญ้าในพื้นดินนะครับนี่หญ้าอยู่กลางน้ำเด้อเนี่ยครับ เนี่ย หญ้าอยู่กลางน้ำเป็นหญ้าบึงเนาะครับเนาะ บึงก็มหาบึงเลยครับทับถมกันเฮาสามารถสิขึ้นไปย่างได้เลยนะครับในป่าหญ้าหม้อนี้นะครับเนาะเพิ่น บักอย่างหนาเลยครับเนี่ย เป็นห้างปลาบักอย่างดีนะครับปลาหญ้าในเนี่ย โอ้ พื้นที่จักไร่เนาะไอ้ลำน้ำนี่ไหม จากนี้ไปหาหน้าฝาย
โอ้ย หลายหลายเติบอยู่เด้
โอ้ เป็น50ถึงบ่
โอ้คันบ่ว่ากลัวน่ะ
โอ้เพิ่นว่าสิกว่า50ไร่อยู่ครับโอ้บ่แม่นน้อยๆเด้อครับเนี่ย พื้นที่ลำน้ำเนาะครับเนาะ ไปหาหน้าฝายเนี่ย มันสิห่วย เกิน50อยู่ครับ เกิน50ไร่อยู่พู้นครับบ่แม่นไกลๆนะครับ พู้นริบๆพุ่นหน้าฝายอยู่พู้นครับแนมเห็นริบๆเลยครับ เนี่ย แนมเห็นเขียวๆนี่ ก็เป็นพื้นที่ของลำน้ำเหมือนกันเด้อครับเด้อ ถึงเป็นหญ้าเป็นหยังเพิ่นเกิดอยู่ไอ้กลางลำน้ำเลยครับเนี่ย พวกเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเพิ่นก็สิพายเรือมา ตัดหญ้ากลางน้ำเลยครับเห็นบ่นั่นครับหม้องเพิ่นตัดนะครับนั่นเป็น เพิ่นก็สิเอา แป้น มาวางแล้วก็เพิ่นก็สิตัดเนาะครับเนาะ เฮาย่างตัดเลยบ่ได้บ่หญ้าในน้ำ
ก็ได้คือกัน คันหม่องใดมันหนา
โอ้ หม่องใดหนานี่สามารถย่างตัดได้เลยครับ ย่างตัดแบบ
เอาแป้นย่างสะดวกแน่
หม่องใดบางๆ ก็สิเอาแป้นฮองย่างเนาะครับเนาะ โอ้ เนี่ย โอ้ย หญ้าอยู่นี่บ่แม่นน้อยๆ แล้วครับเอ้ย ผู้ใดมีที่มีทางอยู่ติดลำน้ำนี่ ผมว่าเฮ็ดคอกควายอยู่นี่เนาะครับเนาะ คอกควายคอกงัวอยู่ทางข้างลำน้ำนี่ โอ้ ได้บรรยากาศเด้ครับ ได้บรรยากาศ เอา ยามเช้ามาเฮาก็เกี่ยวหญ้านำหมู่นี้ล่ะ ให้งัวให้ควายเฮาเนาะ ยามมื้อแลงมาเฮาก็นอน โอ้ รับบรรยากาศอยู่
รับบรรยากาศ
อยู่ติดๆ แม่น้ำนี่เนาะครับเนาะ หาใส่มองหาหญ้าหากินก็แล้วแต่นะครับเนาะ โอ้ มันก็สุดยอดอยู่เด้ผมว่านั่น จึงเป็นธรรมชาติ บรรยากาศแบบบ้านๆ แบบธรรมชาติเลยเนาะครับเนาะ แบบบ่ได้ปรุงแต่งอิหยังเลยนะครับ โอ้ ความสุขล้วนๆ อยู่กับธรรมชาติ ผมว่ามันสุดยอดอยู่เด้ครับ ความสุขแบบเฮาหาได้โดยที่ว่าบ่ได้ปรุงแต่งเลย บ่ได้ดัดแปลงอิหยังเนาะครับ มัน เนี่ย บ่ว่าการอยู่การกิน คันว่าเฮามาเฮ็ดคอกควายอยู่ข้างแม่น้ำเนาะครับ การอยู่การกินกับข้าวกับน้ำก็บ่อึดเด้ ผมว่า บ่ว่าหอยปุ้งหอยปูปลาเนาะครับเนาะ เนี่ย ลุงใหญ่ก็ขอจบคลิปลงเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ พ้อกันคลิปต่อไปอีก <laughs> บางร้านก็สิเบิดแล้วครับ แล้วก็สิขึ้นโคกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้ เนี่ย ขอบคุณทุกการรับชมเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ลุงใหญ่แหน่ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ